ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ เอา เนาะ มื้อนี้ หลังจาก แนวทางออกไปพี่น้อง3ตัวครับ926ล่าง00พี่น้อง เนาะหนึ่งในนั้นก็คือ ตัวเลข อันนี้พี่น้องที่เซียนขุนไกรเพิ่นนำมาเสนอพี่น้อง ก็คือ เปิดกระติบเข่าพี่น้อง629ครับ3ตัว สลับพี่น้อง เต็มเต็มเลขออก926นี่คือตัวเต็งเพิ่นว่า ตัวร่องคือกลับเอาอยู่ในนี้ เฮ้ตึมเลย เนาะ3ตัวแตกพี่น้องเปิดกระติบข้าวงวดก่อนหน้านั้นก็159เข้าเต็มเต็มที่กัน ทั้ง59ทั้ง65พี่น้อง เอามือนี้รอติดตาม จะเป็นยังไง อย่าพลาดครับผม มาแล้วมาแล้ว เซียนขุนไกรครับผม พูดพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยเนี่ย
ปวดเอวปวดเอว
ปวดเอว
ปวดเอว
<laughs> โอ้มีสาเหตุด้วย ปวดเอวพี่น้องขอโทษขออภัยอะไร เลขนอนมาแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
เจ็บเอวไหม
เลขนอนมา กำลังคำนวณอยู่พี่น้องเพิ่นทำงานนะคนปวดเอว
ว่าขึ้นไหวหน่อยเนี่ย
โอ้เอา ไปทำงานแอดมินเอิ่นมา เป็นจังได๋สะดอก มาตองวดให้เพิ่นเด้อสะดอก เดี๋ยวจะ ให้มาแล้วสิดังหาบ่ได้ยากอีก ฮะ เอาเป็นไดก่อนเลขเปิดกว้างเข่า3ตัวแตก
แตกอยู่แต่ว่าแต่ตัวตนเนาะ
โอ้ย เพิ่นให้926ติ
629
629โอ้เพิ่นให้629เลขออก926
ธรรมดาเช่นไหนเดี๋ยวไม่หูเนาะสิ่งสั่นน่ะ
เอาตัวตรงๆก็คือ926แม่นบ่
บ่6อัน629
629เพิ่นให้ตัวตรงมา
นอก26 622
ถ้ามันอยากได้ตัวเด่นตัวร่องก็คือกลับเอาอยู่ในหันแม่นบ่ พี่น้องนี่ เปิดกล้องเขาว่าหันก็ยังเปิด นี่เลขตัวที่เพิ่นเขียนให้มาเห็นบ่นี่ โอ้ย นี่ เลขกล้องเขาพี่น้อง ใครๆก็ถามหา บ่เห็นก็ยังโทรมาถามหาเอ็มมินอยู่ นี่คือเลขกล่องข้าว เห็นบ่ นี่เพิ่นให้พี่น้อง โอ้ มีน่ากินพร้อมเติมมื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มาจังซี่ โอ้ พุ่น พุ่น เห็นบ่พุ่น ลมแรงมาก มีแต่อยากปลิวพี่น้อง เห็นบ่พุ่น เนาะ เห็นไหม เลขกล้องเขาพี่น้อง แขนเป็นแขนเลย 2629 พี่น้อง 629 โอ้ เอามาฟังที่ไปที่มานะเพิ่น สวัสดีเอฟซีก่อน โอ้ อ้าว สวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้อง ยินบ่ล่ะว่าหั่น เพิ่นว่าจังไดล่ะ
เอกกับตีมาตัวหนึ่ง
ทางเดินของเลขว่าซั่นพี่น้อง อันนี้เป็นเลขคำนวณแม่นบ่ อันนี้เป็นเลขคำนวณของเซียนเองเนาะ เลข <laughs> จะติดเขาให้แก กระติบมันพี่น้อง กระติบเขามัน งวดก่อนหน้านั้นกะ 159 บ่ 159 งวดล่าสุดก็มาจังซี่แหละ ก็สามตัว สลับเนาะ บ่ได้มาตรงเนาะ เพิ่นบ่ให้ตรงแม่นบ่ คือจะผิดกฎเพิ่นบ่เหรอ
บ่ บ่เห็นเป็นแผ่นแดงชัดเจน แดงสั่นเนาะ
โอ้ มันตั้งได้จังซั่น โอ้ ตั้งได้จังซั่นแม่นบ่ เพิ่นให้มาจังซั่น แต่ว่าให้พิจารณาเอา
คิดเอาแล้ว นี่มีกันสามตัวนี้มี
หือ
สามตัวนี้มีกันนี่ก็ได้
ติ เอา ได้มาและติ เฮ็ดด่วนๆ ว่าหั่นนี่บ่นอนเฮ็ดว่าหั่นบ่ อ้าว พี่น้องเนาะ ใครที่รอคอยครับผมเนาะ เลขเซียนขุนไกรเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เลขเซียนขุนไกร ชุดต่องวด งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกา
ใกล้ปีใหม่แล้ว
ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะได้
ใกล้จะ
ขายข้าวเขียว โอ้ ได้ขายข้าว ขายข้าวดอบ่ ทุ่มใส่เลย ว่าหั่นน้ำหนักเลยติ
โอ้ยนะ กูมีเงินซื้อซะมันเนาะ
เออ เอาที่ว่า 300 คูณ 200 พุ่น
เขาคืน
โอ้ ดังหลายก็คืนเลยติ
เอาเองวะ
เอาไหมพี่น้องเอาไหม งวดนี้ใครที่รอเด้อพี่น้องเด้อ กดรอไว้เลยคิดว่าจะได้มาอีกนี่ก็แม่นบ่
ได้
ได้มาทุกงวดแต่ว่า เนาะสำหรับเลขเปิดกระติบเขาพี่น้องเห็นว่ากระติบเขาอยู่ข้างๆเพิ่นนี่แหละ เปิดคือพี่น้องเบิ่งไหมดู
มีเลยมีอย่างนี้มีเลย
เอานั่นแหละก็อันเก่านั่นแหล้ว
ของเก่าเลย
เพิ่นย่านว่าบ่เห็นเนาะ
ที่บินไกลเลยนี่
สิว่าคนบ่เห็นติ ฮะ
เห็นอยู่ว่าจะมากมา17 17เนี่ย
โอ้เขาเจ้าบ่มัก นั่นแหละก็มันว่าบ่มี
มาละเก็ต 11ตัว
อีหลีเนาะ
เดี๋ยวมันมากมันไม่เงิน
เพิ่นก็เขียนมาให้จังซี่เลยกระติบเขาแม่นบ่ นั่นแหละบ่มักก็แล้วแต่เธอแหละแม่นบ่ นั่นแหละพี่น้องนี่คือเพิ่นเขียนให้มา สามตัวเลยเด้อพี่น้อง2 6 2 9แล้วก็31เปิดฝากระติบเขางวดไว้หันสามตัวแตก เอาสำหรับ สูตรของเพิ่น หรือว่าเลขเปิดฝากระติบเขา พิมพ์รอไว้ก่อน ได้มาจะมาลงให้ได้อเพียงเด้อ ก็ไม่แน่อาจจะมาตรงกันกับ
อยู่นี่แหละ
เฮ้ย
อยู่นี่แหละ
ที่ เร็วๆบ่
นี่แหละ
โอ้
ให้เราอยู่นี่แหละ
ที่
นี่แหละ
เอาเดี๋ยวเขียนซื้อไว้ก่อนเดี๋ยว สิว่าของปลอม
กินเหล่านี้
เอาเขียนซื้อกับการไว้ก่อนพี่น้อง
เกี่ยวไทยไปเลยดอกไทย
เซียนขุนไกรครับผม เนาะ แนวทางวันที่
แต่ว่าซีมี3ตัวนี่ซีมัน4ตัวนี่ซีมันมาบ่ เกี่ยวกับซีมันตัวนึงแต่มันมาแต่แดง ที่ว่าสิมาซีบ่มันเจ็ดมา
เอา มันเป็นจังไดบาดเว้าที่ไปที่มาดู ของตัวเลขงวดนี้ด้วยเจ้าคำนวณได้แบบใด มันจังไดมันค่าใจแบบใด
4เก็ต4เก็ตมาตัวนึง
4กับ7มา1ตัว
ถ้าก่อนมัน0กับ8เนี่ยเสียมา0มา0 0มาครับ
0กับ8
ถ้าก่อน มันมา0ซะ
เอาก็ออก00ซะ
เขาซื้อ30ออก00
<laughs> เอาเลขคำนวณเพิ่นพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้
7กับ4
7กับ4เลยครับผมเนาะ
มาตัวนึง
มา1ตัวไม่มาด้วยกันเหรอ
ไม่รู้กัน
อาจจะมาด้วยกันบ่ที่หลังคักแต่ว่ากันเต้
ไม่ได้จะได้ไม่ได้มากอาจจะมากมากระเสือ7กับ4มันตัวนึง แต่4มี4ตัวเนี่ย4นะเหมือน
4หลายกว่า
4ตัว
4มาพร้อมกัน4ตัวจะว่ามีโอกาสบ้านหลายเนาะ
73ตัวที่ตัวนะ
สำหรับเลขกระติบข้าวรอเด้อพี่น้องเด้อรอน้ำกันแต่ว่ากับบ่แน่อาจจะอยู่ในนี้
นี่นี่นะนี่นะ
ที่ อ้าวพี่น้องเอ้ย
นี่สามตัวนี่
ที่ เดี๋ยวชูก่อนเอาไม่มีตัวใดจะจับนิ่งๆจับนิ่งๆ FC เพิ่นจะให้เพิ่นแค่หน้าจอ
นั่นมันสายเวลาดี มันฝั่งนี้ที่ว่า
เพิ่น
นี่ได้ดิ
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก เพราะว่ากล้องหลายตัวพี่น้องคอยจะได้จับโฟกัสให้เพิ่น เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นตัวน้อยโพดกระดาษแผ่นน้อยโพดบ่เห็นอยู่หั่นมันบ่แม่นตอนพี่น้องคอยหลายตัว เนาะ
มีดวงบ่
คนบ่มีดวงเนาะ ให้3ตัวยังบ่ได้อยู่ สิเอาแบบใดอีกเด้
กี่ขั้วแล้วดิ
สิให้4ตัวคนไป
กี่ขั้วยังไม่ได้อีก
โอ้เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
เห็นมั้ยล่ะ
มันเป็นจังไดเว้าที่ไปที่มาอยู่จังไดแต่ว่ามันอยู่ในนี่3ตัวเลย เลข มี50 70เด่น0เด้ บนบ่
บน
โอ้ทั้งเทิงนี่คือเป็นบน
จะมักแล้วใจล่างบนล่างแล้วใจเพิ่นแล้วใจเพิ่นแล้ว
โอ้สิเอาบนล่างกันเรื่องของเรื่อง
ผู้ซื้อแล้ว
แล้วแต่ผู้ซื้อ แต่ว่าเพิ่นให้50 70ขีดเครื่องหมายถูกพี่น้อง3ถูกเลย คือ50
เต็มเต็มดิ
แล้วก็49 78 86 40
คิดว่าล่าง
น่าจะมาล่าง โอ้ชุด4ตัวนี่อาจจะเป็นล่าง
มันไม่สุดมันลงล่างเนาะตัวนี้มัน4 7มันจะลงล่างมั้ง
โอ้เด่น4
ก็7
กับ7
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอา4ก็ได้ลงล่างบ่
ลงล่าง
เอา7เจ้าขึ้นบนเอา7ดูล่างก็มี
มันก็ไม่คู่กันไม่ได้7 8เนี่ย
โอ้ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
มันเป็นสองตัว7 8กับ40เนี่ย
ตัวเด่นให้ ตัวเด่นพี่น้องตัวเด่นอาจจะเป็นล่างเพิ่นว่าอาจจะมาล่างจะว่าหรือว่าจะเป็นบนก็มีโอกาสได้คือกัน
เบิ่งเอาคิดเอา
คิดเอาเนาะ ตัวเน้นๆให้มากก็คือ78กับ40น่าจะมาล่าง แล้วก็บนนี่ก็น่าจะมาบนก็คือ50อยู่ในนี่ติ
นี่นะ
คิดว่านี่นี่ เอาพี่น้อง สิตรงกันบ่กับเลขกระติบเขาขึ้นว่า มันกับบ่เนี่ยเนาะ
มากกับสิเวโรด
หาไปรถติ
ยังเทียมถึงก้อนเนาะ
เพราะว่าให้เพิ่งให้ตอนงวดพี่น้องเดี๋ยวจะว่าจะหาบ่ได้
ไม่ซื้อหลายเราซื้อไปซื้อมื้อเจ้าตัวลอยเท่านั้น
ฮะ
ซื้อไปตัวลอยเท่านั้น
ที่ ตัวละ100ใบบ่
วันละ100 บาท
อ้าว
ไปมาใส่มีเงิน
เอาไม่เนี่ยแล้วเนาะ โอ้ยว่าจะได้จังๆว่าสั่นว่าบ้านพี่น้อง เขาเจ้ากันกราบเขาเจ้าเพิ่นขืนซะ สามตัวเข่งๆก็ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าสั่นบ่พอที่ได้ ใส่หนี้ใส่สินย้อนว่าสั่นพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมเซียนขุนไก่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็น ตัวแทนเป็นเอา
แม่เพิ่นเริ่มซื้อเป็นปีแล้ว
เจ้ <laughs> เพิ่นบ่นำเป็นปีแล้วเจ้
บอกว่าบ่ถือเป็นปีแล้วเริ่มซื้อ
โอ้
ไม่ได้ไปเป็นปีให้เห็น
เอางวดนี้กลับขึ้นมาใหม่เด้อไปอยู่ไสก็ได้มาเด้อขวัญเอ้ยบาดนี้ เอิ้นเอามาขึ้นมาเด้อ เซียนขุนไก่มาแล้วพี่น้อง
มามันเก่าบ่ปีเด้
มาแล้วกลับขึ้นมาแล้วบาดนี้ เอิ้นเอามาเอาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ ตัวเลขแนวทางเพิ่น
ไม่เข้าใกล้ปีนาเด้
โอ้
จะเอาบอกที่ปีนา
พี่ โอ้ออกพรรษานี่มันก็บ่แน่นี่เนาะ
บ่รู้แต่ว่าปีนานี่เอาแนวไหนนะ
โอ้ปีหน้าก็คือรวยอย่างเดียว
อาจารย์ว่าเห็นนะ
พี่ อ้าวพี่น้องเอ้ย
เด้อฟังเด้อมันลูกสาวนิดหน่อยไหมมือถ่ายไหมให้เข้าสองตัวเดียวไหม
ที่
เอา62ครับที่ไหน
โอ้น้อง72
ไม่เช่นบอกเลยนะเข้าสองตัวเดียวมาต้องโกงไปวะนี่นะ
ที่ อ้าตัว
จะฝันนี่ตีฝัน6กับ3แม่6นี้เรายัง3กว่า6 2
โอ้น้อง72ลูกสาวเจ้าให้92
นี่แหละ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางเซียนขุนไก่ครับผมเนาะงวดประจำวันที่1พฤศจิกาครับผมเนาะแคปหน้าจอไว้ ทางช่องให้เป็นแนวทางนำเสนอครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ขอให้โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆครับผม แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ เฮงๆปังๆทุกท่าน
เห็นมาละเห็นมา
หันมาทางนี้ก่อนหันมา มันหลายช่องเนาะ แคปหน้าจอครับผมสำหรับช่องนี้ครับ ครับผม ขอให้เฮงๆปังๆทุก